สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ 11 มิถุนายน 2025 พี่น้องครับ เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านพ้นไป เป็นวันระลึกถึงวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาประทับในชีวิตของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันระลึกเพนเทคอสต์นะครับ ดังนั้น ก่อนการอธิษฐานในค่ำคืนนี้ ผมจึงขออนุญาต นำเสนอหลักคำสอนเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยสังเขป เพื่อใช้เป็นแนวทางในการอธิษฐานนะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะประสบเกียรติกิจบนไม้กางเขน พระองค์ทรงตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พระองค์จะไม่ละทิ้งพวกเขาให้เป็นลูกกำพร้า โดยพระองค์ตรัสสัญญาว่า เมื่อพระองค์ทรงเสด็จจากพวกเขากลับไปอยู่กับพระบิดาแล้ว พระองค์จะทรงทูลขอพระบิดาให้ประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่ง ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เสด็จมาประทับอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อตลอดไป เพื่อทรงนำทรงสั่งสอน ทรงช่วย เราในการดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ทรงช่วยเราในการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานไม่เป็นคำ ทรงเตือนเรา เมื่อตกอยู่ในการล่อลวงให้ทำบาปเพื่อเราจะไม่ล้มลงในการบาป ทรงชำระตัวเราให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นวิหารของพระเจ้าเพื่อเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงประทานชีวิตใหม่ฝ่ายวิญญาณแก่เรา ทรงประทานฤทธิ์อำนาจ และความกล้าหาญในการเป็นพยาน และทรงปลอบประเร้าประโลมใจเมื่อเราประสบกับปัญหาความทุกข์ยากและความเศร้าโศกเสียใจ ดังที่ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 16 และ 17 ดังนี้ว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน พี่น้องครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์ ทรงประสบเกียรติกิจบนไม้กางเขนแล้วและทรงเป็นขึ้น จากความตายแล้ว ทรงปรากฏพระองค์ กับเหล่าสาวกเป็นเวลา 40 วัน และขณะเมื่อเหล่าสาวกอยู่รวมกันบนเนินเขามะกอกเทศเพื่อส่งพระเยซูคริสต์เสด็จสู่สวรรค์ พระองค์ก็ได้ตรัสสั่งพวกเขาว่า อย่าเพิ่งออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ให้เฝ้าอธิษฐานเพื่อรอรับฤทธิเดชจากองค์พระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อน ดังที่ปรากฏในพระธรรมกิจการบทที่1ข้อ8ดังนี้ว่า แต่พวกท่าน จะได้รับพระราชทานฤทธิเดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเรา ในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย ทั่วแคว้นสมาเรีย และจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พี่น้องครับ หลังจากส่งพระเยซูคริสต์เสด็จสู่สวรรค์แล้ว พวกสาวกจึงลงจากภูเขามะกอกเทศ และไปรวมตัวกันที่ห้องชั้นบน พวกเขาได้อุทิศตัวอธิษฐาน เพื่อรอรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธานุภาพจากพระองค์ และหลังจากนั้นอีก10วัน รวมกับ40วัน รวมเป็น50วันหลังการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาประทับในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นสิ้นทุกคน และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บรรดาผู้ที่ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเป็นจอมเจ้านายในชีวิต ในวินาทีนั้นเอง ผู้เชื่อคนนั้นๆ ก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามาประทับในชีวิตของผู้เชื่อคนนั้นทันที เพื่อทรงนำ ทรงสอน ทรงเตือนเมื่อเราตกอยู่ในการทดลองให้ทำบาป เพื่อเราจะไม่ล้มลงในการบาป ทรงอธิษฐานแทนเราเมื่อเราอธิษฐานไม่เป็นคำ ทรงปลอบประล้าวประโลมใจเรา เมื่อเราตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก และความเศร้าโศกเสียใจ ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงช่วยเหลือเราในการดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับการที่เราจะดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านั้น เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับองค์พระผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังพระธรรมกาลาเทียบท5ข้อ25ที่กล่าวว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจ ให้คริสเตียนทุกคน ต้องให้ความร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเชื่อฟังทำตามการทรงนำของพระองค์ พี่น้องครับเมื่อเราดำเนินชีวิตโดยการเชื่อฟังทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ก็จะสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ออกมาจากภายในชีวิตของเรา ซึ่งคนรอบข้างของเราจะสัมผัสได้จากผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์9ประการในชีวิตของเรา และในค่ำคืนนี้ เราจะใช้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์9ประการ เป็นแนวทางในการอธิษฐานด้วยกันนะครับ หัวข้อแรก ความรัก จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ประโยคแรกที่กล่าวว่า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก พี่น้องครับ ผลในที่นี้ไม่ได้เกิดจากความพยายามของผู้เชื่อ แต่เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงกระทำพระราชกิจผ่านคริสเตียนที่มีสัมพันธ์สนิทกับพระเยซูคริสต์ ดังพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 ที่กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พี่น้องครับ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง 9 ประการ ควรมีในชีวิตของผู้เชื่อ เพราะเป็นชีวิตของพระคริสต์ที่สำแดงออกในชีวิตของผู้เชื่อนะครับ พี่น้องครับ คำว่าความรักหรืออากาเป้ ถูกจัดไว้เป็นผลของพระวิญญาณอันดับแรก เพราะเป็นพื้นฐานของพระคุณอื่นๆ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ดังพระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 8 ที่กล่าวว่า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับ ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และเป็นความรักที่ยอมเสียสละตนเอง ที่ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคนบาป ความรักของพระเจ้า เป็นความรักที่แสดงออกเป็นความห่วงใย และแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนอื่น โดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว ความรักเช่นนี้จะปรากฏในชีวิตของผู้เชื่อที่ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมชีวิตของเขาเท่านั้นนะครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความรักของพระองค์ ปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน ผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์ในทุกๆวันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 2 ความยินดี จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ประโยคที่ถัดจากคำว่าความรักนะครับ พี่น้องครับ คำว่าความยินดีหรือคาร่า ซึ่งเป็นรากศัพท์คำเดียวกับพระคุณนะครับเป็นความรู้สึกดีใจที่เกิดจากความรัก พระคุณ พระพร พระสัญญา และการทรงสถิตใกล้ของพระเจ้า เหล่านี้ล้วนเป็นของผู้เชื่อที่มีสัมพันธ์สนิทกับพระคริสต์ผ่านการเฝ้าเดี่ยวอย่างสม่ำเสมอ ดังพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 11 ที่กล่าวว่า เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมพี่น้องครับคำว่า เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านหมายถึงการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์ ที่ปรากฏในข้อ 8 นั่นเองนะครับเมื่อเราเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์ผ่านการเฝ้าเดี่ยวอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของเราก็จะมีความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ พี่น้องครับความชื่นชมยินดีนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้า ผู้ทรงควบคุมสารพัดทุกสิ่งดังพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 28 ที่กล่าวว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าประทานกำลังฝ่ายวิญญาณแก่เรา เพื่อเราทั้งหลายจะมีกำลังในการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลของพระญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความยินดีจะเต็มเปี่ยมในชีวิตของเราทุกคน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 3 สันติสุข จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ข้อความที่ถัดจากคำว่าความยินดี พี่น้องครับ สันติสุขเป็นของประทานจากพระเยซูคริสต์ พระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 กล่าวว่าเรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างโลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย พี่น้องครับ ความทุกข์เป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจ ทำให้เกิดความกลัวและขาดสันติสุข พระเยซูคริสต์ปรารถนาจะมอบสันติสุขให้กับผู้เชื่อ แทนความทุกข์และความกลัว ผ่านการวางใจในพระเจ้า และวางใจในพระเยซู โดยพระองค์ตรัสในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 1 ว่า อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย พี่น้องครับ สันติสุขเป็นของประทานจากพระเยซูคริสต์ และสันติสุขเป็นความสุขุม เยือกเย็น และความมั่นใจ แม้ว่าต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่จิตใจภายในก็สามารถมีความสงบสุขได้ เพราะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุม และอยู่เหนือทุกสถานการณ์ไม่ว่าดีหรือร้าย และพระองค์จะทรงแปรเปลี่ยนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เป็นพระพรแก่เรา เพราะพระองค์ทรงรักเรานะครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องสันติสุข ปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน ผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 4 ความอดทนจากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ข้อความที่ถัดจากคำว่าสันติสุข พี่น้องครับ คำว่าความอดทนหมายถึงความอดทนภายใต้การยั่วยุ แต่ไม่มีความคิดที่จะแก้แค้น เป็นความอดกลั้นใจ ความอดทนนาน ช้าในการโกรธ หรือแม้กระทั่งผิดหวัง แต่ก็ไม่เคยสิ้นหวังนะครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความอดทน ปรากฏเด่นชัดขึ้น ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 5 ความกรุณา จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ข้อความที่ถัดจากคำว่าความอดทน พี่น้องครับ ความกรุณาคือความไม่ต้องการทำให้ใครเจ็บปวด หรือเป็นต้นเหตุให้ใครเป็นทุกข์ และมากยิ่งกว่านั้นอีก ยังสามารถให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บปวด หรือคนที่เป็นต้นเหตุทำให้เราเป็นทุกข์อีกด้วย ดังพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 กล่าวว่า แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์นะครับ พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความกรุณา ปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน ผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 6 ความดี จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ข้อความที่ถัดจากคำว่าความกรุณา พี่น้องครับ ความดีคือความกระตือรือร้นเพื่อความจริงและความชอบธรรม ความดียังเป็นความกระตือรือร้นในการเกลียดชังความชั่ว แต่ต้องแสดงออกโดยพฤติกรรมแห่งความเมตตา พี่น้องครับ ความดียังเป็นความกระตือรือร้นในการเตือนสติและแก้ไขความชั่วช้าอีกด้วยนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความดี ปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 7 ความซื่อสัตย์จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ข้อความสุดท้ายกล่าวว่าความซื่อสัตย์ พี่น้องครับ ความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติที่ทำให้บุคคลนั้น เป็นคนที่ไว้ใจได้ ความซื่อสัตย์ยังหมายถึงการจงรักภักดีอย่างมั่นคง ไม่สั่นคลอนต่อบุคคลที่ตนผูกพันด้วยสัญญา ความซื่อสัตย์ยังหมายถึง ความไว้วางใจและความสุจริตใจอีกด้วยนะครับพี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความซื่อสัตย์ปรากฏเด่นชัดขึ้น ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน ผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับ หัวข้อที่ 8 ความสุภาพอ่อนโยน จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 23 ข้อความแรกกล่าวว่า ความสุภาพอ่อนโยน พี่น้องครับ ความสุภาพอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการรู้จักหน่วงเหนี่ยว ซึ่งมาพร้อมกับกำลังและความกล้าหาญ ความสุภาพอ่อนโยนเป็นลักษณะของบุคคลที่แสดงความโกรธเมื่อความโกรธเป็นสิ่งจำเป็น และแสดงการยอมรับอย่างอ่อนน้อมเมื่อการยอมจำนนเป็นสิ่งจำเป็น พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้ผลของพระญาณบริสุทธิ์ในเรื่องความสุภาพอ่อนโยน ปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคน ผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ หัวข้อที่ 9 การรู้จักบังคับตน จากพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 23 ข้อความที่ 2 กล่าวว่า การรู้จักบังคับตน พี่น้องครับ การรู้จักบังคับตนคือการเป็นเจ้านายตัวเอง และรู้จักบังคับตัวเอง ไม่ให้กระทำตามความต้องการของเนื้อหนัง ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถมีคุณสมบัตินี้ได้ ถ้าปราศจากฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังที่พระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ16กล่าวว่า แต่ข้าพเจ้าบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง พี่น้องครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องการรู้จักบังคับตนเองปรากฏเด่นชัดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนผ่านการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เพื่อประทานชีวิตใหม่ฝ่ายวิญญาณ และช่วยเหลือผู้เชื่อในการดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยพระองค์ และข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับพระบัญชาที่ตรัสสั่งว่า จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง และข้าพระองค์ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงประทานเครื่องชี้วัดในการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณมากน้อยแค่ไหนด้วยผลของพระวิญญาณ9ประการ คือความรัก ความยินดีสันติสุขความอดทน ความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตน และพระวจนะของพระองค์ยังได้กล่าวอีกว่า ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง9ประการนี้ จะปรากฏเด่นชัดมากขึ้นเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับการเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอแค่ไหน ขอพระเจ้าพระบิดาทรงโปรดประทานกำลังฝ่ายวิญญาณอันมหันต์ แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนเพื่อที่จะสามารถเข้าสนิทกับพระเยซูคริสต์ได้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง9ประการนี้ จะปรากฏอย่างเด่นชัดขึ้นในชีวิตของข้าพงษ์ทั้งหลาย ข้าพงษ์ทั้งหลายจึงอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณทั้งสิ้นนี้ ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Facebook YouTube ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ